มาถามเขาคนนี้ <laughs> เอากงยูเขาคนนี้นะครับ ก็เล่นซีรีส์เรื่องเดียวกันกับอีดงอุกเนี่ยนะฮะในเรื่อง Goblin ผมชอบเรื่องนี้มาก ซึ่งทั้งคู่ก็สวมบทบาทเป็นลุงยักษ์ลุงยมอย่างที่ใครให้ดูนะฮะก็น่าจะเข้าใจฉายานี้ได้เข้าขากันมากคือล่าสุดนี้กงยูได้พูดถึงบทบาทที่เคยรับเล่น และก็มีส่วนเข้ามาพลิกชีวิตของเขาเนี่ยว่าเรื่องไหนเขาชอบมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นบทของฮันกยอนจากซีรีส์ Coffee Prince นะฮะบทคังอินโฮจากหนังเรื่อง Silence นะฮะรวมถึงคิมชินหรือว่าลุงยักษ์จากซีรีส์เรื่อง Goblin เรื่องนี้ครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยกงยูเองขอเลือกบทบาทของคิมชินจากซีรีส์ Goblin ผลงานในปี 2016-2017 เพราะมองว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ตัวเขาเองเนี่ยมีวุฒิภาวะมากขึ้น แล้วก็เป็นเวอร์ชั่นที่มีวุฒิภาวะมากขึ้นของฮันกยอนจากซีรีส์เรื่อง Coffee Prince ด้วย ก็ตอนนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นผลงานสร้างชื่อให้เขาเนี่ยนะฮะ แล้วก็คิมชินเนี่ยผ่านความโศกเศร้ามาอย่างยาวนาน ซึ่งเขามองว่าการทำความเข้าใจกับประสบการณ์เหล่านี้ เพื่อให้เข้าถึงบทบาทก็มีส่วนทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยเข้าใจโลกได้มากยิ่งขึ้นไปพร้อมๆกันด้วย